สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เกิดอะไรขึ้น ณิชา ณัฏฐณิชา โพสต์ข้อความเศร้า แฟนๆ แห่ส่งกำลังใจรัวๆ เป็นอีกหนึ่งโพสต์ของนางเอกสาว ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัฒนวานิช ที่แฟนๆ อ่านแล้วพากันส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก โดยล่าสุด หนึ่ง พฤษภาคม ณิชาได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมทั้งไว้อาลัยต่อการจากไปของทีมงาน เบื้องหลังคนสนิทที่เคยร่วมงานแสดงด้วยกัน โดยโพสต์นี้ณิชาได้เขียนข้อความว่า พรุ่งนี้หนูไปหานะ ดีโด รักมากๆนะคะ ขอบคุณที่เป็นพี่ที่น่ารักมากที่สุดในชีวิตคนหนึ่ง ขอบคุณ ดีโด ที่ดูแลหนูคอยสอนคอยบอกเล่นด้วยกันตลอด หนูขอให้ดีโดพักผ่อนให้สบายนะคะ รักและคิดถึงดีโดตลอดไป ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ